ขออนุญาตรีวิวความฝันในวัยเด็กนะครับ ตอนอยู่ม.1 นะครับ เราก็มีความฝันอยากเป็นหมอนะครับ รู้สึกว่าเป็นหมอเนี่ยเก่ง รักษาได้ทุกคนเลย พอมาอยู่ม.2 ครับ ความคิดก็เริ่มเปลี่ยนครับ อยากเป็นนักโภชนาการนะครับ อยากเป็นโภชนากรตัวน้อยๆ ทำอาหารให้คนไข้กิน <laughs> พอมาม.3 ครับ ความคิดเปลี่ยนอีกแล้วนะครับ อยากเป็นนักกายภาพบำบัด เออ จัดท่าจัดทางให้คนไข้ รู้สึกมันเท่ดี พอมาม.4 ครับ อยากเป็นเภสัชกร เออ เภสัชกรที่จ่ายยาให้คนไข้ หมอยา หมอยา เออ หมอยาท่าฉลง เราอยากเป็นมาก ไม่พอครับ พอมาม.5 ปุ๊บเนี่ย ความคิดก็เปลี่ยนอีกแล้ว อยากเป็นพยาบาล เออ ชุดขาวๆ เนาะ จิตใจช่างงดงามเหลือเกิน พอมาม.6 ครับ ความคิดเปลี่ยนอีกแล้วนะครับ เปลี่ยนทุกปีนะครับ อยากเรียนรังสีเทคนิคนะครับ เออ อยากยิงแสงลำแสงใส่คนไข้ ถ้าจะเท่นะครับ และแล้วนะครับ คณะที่เลือกเรียนคือเทคนิคการแพทย์ เออ แต่ถามว่าอยากเป็นเทคนิคการแพทย์ไหม เริ่มไม่อยากเป็นนะครับ พอเรียนจบแล้วอยากเป็นอะไร เทคนิคการแพทย์ไหม ไม่ เป็นคนไข้แล้วกันนะ อยู่ในโรงพยาบาลเหมือนกันนะครับ